เมื่อเธอสวยจนเขาไม่อาจห้ามใจ ต้องจับเธอมาทำเป็นตุ๊กตายาง สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Romance Doll หนังเปิดตัวที่พระเอกของเราเทสึโอะนักศึกษาจบใหม่ด้านศิลปะ มาสมัครงานที่โรงงานแห่งหนึ่งตามคำแนะนำของเพื่อน โดยไม่รู้มาก่อนว่าที่นี่เป็นโรงงานผลิตตุ๊กตายาง แล้วเขาก็ได้พบกับลุงคินจิ ช่างปั้นตุ๊กตา ชายคนนี้มีความฝันอยากจะทำตุ๊กตายาง ให้มีผิวสัมผัสเหมือนกับมนุษย์ให้มากที่สุด คินจิจึงชักชวนให้พระเอกทำงานที่นี่ เนื่องจากเขาต้องการช่างปั้นฝีมือดีไฟแรงมาร่วมงาน พอพระเอกได้ฟังความรู้สึกของลุงก็ตอบตกลงรับงาน แล้วคิดในใจว่าถ้าไม่รับงานนี้ แล้วกูจะเอาเงินที่ไหนใช้วะ หลังจากนั้นคินจิก็เริ่มสอนและถ่ายทอดทุกสิ่งที่เขารู้ให้แก่พระเอก จนทำตุ๊กตาตัวใหม่เสร็จ แต่เมื่อเจ้าของโรงงานเห็น เขาก็บอกว่ามันเป็นเพียงผลงานขยะเท่านั้น เพราะสิ่งสำคัญของตุ๊กตาไม่ใช่ขนาดของหน้าอกตูมตูม แต่ต้องเป็นความสมจริงต่างหาก คืนนั้นลุงคินจิเลยถามพระเอกว่าเขาจับหน้าอกผู้หญิงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ พระเอกมันก็ไม่ค่อยอยากจะตอบหรอกครับ ไอ้ห่าถามมาได้เรื่องส่วนตัว แต่ลุงแกก็ถามไม่ยอมเลิก จนพระเอกยอมเล่าว่าเมื่อสามปีที่แล้ว ลุงแกเลยบอกว่าอนาถจริงๆ มีหน้าล่ะเจ้านายถึงไม่ประทับใจผลงาน พร้อมกับบอกว่าเขาจับดูมดูมครั้งสุดท้ายเมื่อวันก่อนเอง เค ลุงแม่งขิงว่ะ แล้วคินจิก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า ถ้าอยากให้ตุ๊กตาสมบูรณ์แบบ เราก็ต้องใช้คนจริงๆมาเป็นแบบสิ พระเอกเลยบอกว่าหานางแบบศิลปะน่ะมันง่าย แต่ใครล่ะจะยอมมาเป็นแบบทำตุ๊กตายาง คินจิเลยเกิดไอเดียด้านมืดว่า เราก็โกหกเธอไปสิว่า นี่เป็นงานทำหน้าอกเทียม เพื่อใช้ในทางการแพทย์ แม้ว่าพระเอกจะไม่ค่อยเห็นด้วย แต่เขาก็ต้องยอมทำ แล้วนางเอกของเราที่มีชื่อว่าโซโนโกะก็มาเป็นแบบที่โรงงาน ลุงกับพระเอกก็เลยแย่งกันใหญ่ว่าใครจะเป็นคนทาพิมพ์บนหน้าอกของเธอ ด้วยวิธีการอย่างยิงอย่างปักกระเป้ายิงฉุบ ซึ่งผู้ชนะก็คือลุงคินจิ ทว่าเมื่อถึงเวลาจะต้องทำจริงๆ ลุงแกก็เกิดปอดแหกขึ้นมาไม่กล้าทำ งานนี้ก็หวานพระเอกสิครับ ในที่สุดเขาก็ต้องเป็นคนลงมือเองทั้งหมด ซึ่งฉากนี้ผมต้องหยิบแว่นตา OPHTUS ZERO ขึ้นมาใส่เลยครับ ด้วยวัสดุชนิดพิเศษน้ำหนักเบาจนแทบไม่รู้ว่าใส่แว่นอยู่ พิเศษเพียงคุณใส่ Code TIDNUNG รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท หลังเสร็จงานลุงเคนจิก็เข้ามาถามพระเอกว่าได้จับดูมดูมของนางเอกหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเปล่า ลุงแกเลยมาขอร้องนางเอกว่าการหล่อแบบอย่างเดียวนั้นยังไม่เพียงพอ ได้โปรดให้พระเอกจับดูมดูมของเธอด้วยเถอะ นางเอกที่เข้าใจว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ทางการแพทย์และต่อผู้หญิงคนอื่นๆ จึงตอบตกลง ณจุดจุดนี้ทำเอาพระเอกคิดในใจว่านี่แหละสวรรค์บนดินที่แท้ทรู พอนางเอกจากไปพระเอกก็พบว่าเธอลืมตุ้มหูทิ้งเอาไว้ เขาจึงรีบเอาไปให้เธอที่สถานีรถไฟ โดยก่อนที่เธอจะกลับ พระเอกก็สารภาพว่าเขาหลงรักเธอตั้งแต่แรกพบ และชวนเธอไปเดท ซึ่งเธอก็ตอบตกลง แล้วทั้งคู่ก็ได้เป็นแฟนกัน แต่พระเอกก็รู้สึกไม่สบายใจที่ต้องปิดบังเรื่องงาน แล้วขอให้ลุงคินจิเล่าความจริงทั้งหมดให้นางเอกฟัง แต่พอถึงเวลาลุงแกก็ไม่กล้าพูดเช่นกันครับ เลยเปลี่ยนเรื่องถามนางเอกว่าทำไมถึงตอบรับรักพระเอกล่ะ นางเอกเลยเล่าว่าเธอเกิดความรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด ตอนที่เขาจับหน้าอกของเธอ นั่นแหละจุดเริ่มต้น จากนั้นไม่นานตุ๊กตาที่ใช้พิมพ์หน้าอกของโซโนโกะเป็นต้นแบบก็ขายดิบขายดีอย่างมาก แล้วทั้งคู่ก็แต่งงานกัน ในวันนั้นพระเอกตื่นเต้นมากจนเกือบเอาแหวนเจ้าสาวมาสวมนิ้วของตนเอง หลังเสร็จพิธีทั้งสองก็พูดคุยกันว่าเราจะเก็บของในห้องก่อน หรือว่าควรจะทำอย่างอื่นก่อนดี ผมว่าอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าต้องทำอะไรก่อน นางเอกนั้นเป็นศรีภรรยาคอยดูแลเรื่องอาหาร และแม้ว่าพระเอกจะทำงานหนักกลับดึกแทบทุกคืน เธอก็เข้าใจ สี่ปีผ่านไปลุงคินจิได้เสียชีวิตลง ท่ามกลางความเสียใจของทุกคนในโรงงาน พระเอกกลายเป็นหัวหน้าในงานสร้างตุ๊กตารุ่นใหม่ แล้วเจ้าของโรงงานก็ได้รับโมโรซุมิมาเป็นผู้ช่วยของพระเอก เขากลายเป็นคนบ้างาน จนป้าถึงกับบอกว่าเขาเหมือนกับคินจิสมัยก่อนเลย แล้วในที่สุดพระเอกก็สามารถค้นพบสูตรที่ทำให้ผิวสัมผัสเหมือนกับมนุษย์ได้ เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถกลับมาทานข้าวกับนางเอกได้ตรงเวลา ซึ่งเธอนั้นก็เหมือนมีเรื่องบางอย่างอยากจะบอกเขา แต่ก็ยังไม่ยอมพูดออกมา ในเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกได้พบกับข่าวร้ายว่าโมโรซุมิแอบเอาสูตรส่วนผสมที่พระเอกคิดค้นไปขายให้กับบริษัทคู่แข่ง เจ้าของโรงงานนั้นได้แต่โทษตัวเองที่เขาไม่ได้ตรวจสอบประวัติให้ดีเสียก่อน แล้วเขาก็ขอให้พระเอกช่วยคิดค้นสูตรใหม่เพื่อมาต่อสู้กับบริษัทคู่แข่ง ทำให้พระเอกเครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนไม่อยากกลับบ้าน เลยไปนั่งดื่มต่อคนเดียวจนดึก เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็เห็นนางเอกนอนหลับอยู่ พอเธอรู้สึกตัวก็ตั้งใจจะไปอุ่นอาหารให้พระเอก แต่เขากลับพูดกับนางเอกด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยดีว่า จากนี้เธอไม่ต้องเตรียมอาหารรอเขาก็ได้นะ วันถัดมาขณะที่พระเอกเล่นตู้คีบตุ๊กตาคลายเครียด ก็พบหญิงสาวคนหนึ่งกำลังทุบตีตู้ จนเกือบถูกพนักงานแจ้งตำรวจจับ เขาพาเธอออกมาจากที่นั่น เธอเลยพาเขาไปเลี้ยงคาราโอเกะ เพื่อตอบแทนเรื่องที่เขาช่วยเหลือเธอออกมา คืนนั้นเมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านก็พบโน้ตของนางเอกเขียนไว้ว่า พ่อของเธอป่วยจะไม่อยู่บ้านสัก สองถึงสาม วัน แต่ในวันถัดมาแม่ของพระเอกก็โทรมาหาที่บ้าน ทำให้เขารู้ว่าเธอโกหก และไม่ได้ไปหาพ่อ พระเอกพยายามโทรติดต่อนางเอก แต่เธอก็ไม่ยอมรับสาย จากนั้นพระเอกก็ได้ไปร่วมหลับนอนกับสาวตู้คีบตุ๊กตาในโรงแรม แล้วเธอก็ขอยุติความสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะรู้ว่าพระเอกนั้นมีภรรยาอยู่ กลางดึกคืนนั้นมีชายคนหนึ่งพานางเอกมาส่งที่บ้านด้วยอาการมึนเมา พระเอกจึงถามว่าไปไหนกันมา จนได้รู้ว่านางเอกไปงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย พอนางเอกส่างเมาพระเอกก็ถามว่าเธอไปไหนมากันแน่ พอแม่ของเธอโทรมาหาเขาที่บ้าน ซึ่งไม่ว่าพระเอกจะถามอย่างไร เธอก็ไม่ยอมพูด นางเอกขอเวลาเจ็ดวัน แล้วเธอจะเล่าให้เขาฟังทุกอย่าง เจ็ดวันผ่านไป นางเอกบอกกับพระเอกว่าสามีภรรยาควรจะซื่อสัตย์ต่อกัน และถามว่าเขามีเรื่องอะไรปิดบังเธอหรือเปล่า พระเอกเลยยอมเล่าความจริงว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้นำไปใช้ทางการแพทย์ แต่เขานำไปทำ love doll ซึ่งนางเอกนั้นก็ไม่ได้โกรธ แล้วถามว่ามีเรื่องอื่นอีกไหม พระเอกเลยเล่าต่อว่าเขาพลาดไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นมาครั้งหนึ่ง นางเอกก็เลยบอกว่าเธอก็ไปนอนกับชายอื่นมาครั้งหนึ่งเหมือนกัน พระเอกก็เลยโมโหเสียงแข็งขึ้นมา เธอเลยถามว่าจะขึ้นทำไม มึงก็ไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นมาไม่ใช่เหรอ จริงด้วยว่ะ กูก็ลืมไป แล้วเธอก็บอกว่าทั้งหมดเป็นเพราะว่าเธอคัน เฮ้ยไม่ใช่ เพราะเธอรู้สึกเหงาที่พระเอกไม่เคยมีเวลาให้กับเธอ เช้าวันต่อมานางเอกก็เก็บเสื้อผ้าพร้อมนำเอกสารใบหย่าที่เธอเซ็นชื่อตนเองไว้เสร็จ เขาพยายามยื้อเธอเอาไว้จนได้รู้ว่านางเอกเป็นมะเร็ง และก่อนหน้านี้ที่เธอไม่อยู่สามวันก็เป็นเพราะว่าเธอไปหาหมอตรวจที่โรงพยาบาล พระเอกเลยถามว่าทำไมถึงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเขาเลย เธอเลยสวนกลับไปว่าเขาเคยมีเวลาให้เธอด้วยเหรอ หลังจากนั้นพระเอกก็เริ่มรู้ตัวว่าเขาไม่ใช่สามีที่ดี จึงพยายามแก้ตัวด้วยการไปดูแลนางเอกที่โรงพยาบาล ผลการวินิจฉัยนางเอกเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารระยะที่สอง แล้วเมื่อผ่าตัดเสร็จ เธอจะไม่สามารถมีลูกได้อีกเลย นางเอกเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่อยากมีครอบครัวและลูก ทำให้พระเอกรู้สึกเสียใจมาก เพราะเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เธอนั้นอยากมีลูก แต่เขาก็บอกว่าเพียงแค่เธอเท่านั้นที่เขาต้องการ หลังผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย พระเอกก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เขามีเวลาให้กับนางเอกเสมอ ผ่านไปไม่นานหมอก็แจ้งข่าวร้ายแก่พระเอกว่าตอนนี้เซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปทั่ว อยู่ในระยะลุกลาม โซโนโกะจะมีเวลาอยู่กับเขาได้อีกไม่นาน นางเอกที่รู้ว่าพระเอกมีความฝันอยากจะทำตุ๊กตายางที่สมบูรณ์แบบ จึงขอให้เขาใช้ร่างกายของเธอ เป็นต้นแบบในการทำตุ๊กตายาง รวมถึงการทำจิมิโกะให้เหมือนจริงด้วย แต่เธอมีเรื่องสำคัญที่อยากจะขอร้องอีกเรื่อง คือให้เขามีอะไรกับเธอ ทำเอาคืนนั้นพระเอกถึงกับประหม่ามือไม้สั่น เพราะทั้งสองไม่ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกันมาอย่างนมนาน ซึ่งฉากนี้ถ้าคุณได้ดูจะสัมผัสได้ถึงความรักและความอบอุ่นมากกว่าคำว่าความต้องการ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิตของพระเอก และในวันหนึ่งระหว่างที่ทั้งสองมีความสัมพันธ์กัน นางเอกก็จากเขาไปชั่วนิรันดร์อย่างไม่มีวันกลับ ทำเอาพระเอกเกือบจะฆ่าตัวตาย แต่แล้วเขาก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทำตุ๊กตาอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่คิดถึงนางเอกตลอด แม้ว่าตุ๊กตาจะทำออกมาได้เหมือนนางเอก ราวกับว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ณจุดจุดหนึ่งเขาก็รู้ตัวว่ามันเป็นเพียงแค่ตุ๊กตาเท่านั้น ทุกคนในโรงงานต่างตกตะลึงเพราะตุ๊กตาตัวนี้เหมือนโซโนโกะมาก หลังวางจำหน่ายตุ๊กตาของโซโนโกะก็ทำยอดขายถล่มทลาย เจ้าของโรงงานจึงคิดจะพาทุกคนไปเลี้ยงฉลอง แต่ดันถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดักจับซะก่อน เพราะตุ๊กตาโซโนโกะเหมือนมนุษย์มากเกินไป แต่เจ้าของโรงงานก็ขำๆไปแบบชิวๆ เพราะเขาโดนจับจนเป็นเรื่องประจำ แล้วหนังก็จบลงที่พระเอกตระหนักว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่ได้ภรรยาเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ เธอดีเกินไปสำหรับเขาด้วยซ้ำ ซึ่งคำพูดสุดท้ายของพระเอกก็คือ เขาเพิ่งรู้จักตัวตนของภรรยาจริงๆ และให้คำนิยามเธอว่าทั้งแสนดีและหื่นหื่น โดยส่วนตัวเมื่อดูจบผมมองว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้เน้นขายเรื่องทางเพศ แต่เป็นหนังโรแมนติกดราม่าที่แฝงแง่มุมความคิดให้แก่คนดู เมื่อเข้าสู่วัยทำงาน หลายๆคนใช้เวลาส่วนมากทำงานเก็บเงินสร้างครอบครัว จนลืมไปว่าเงินนั้นไม่อาจเติมเต็มความสุขได้เสมอไป และในบางครั้งแม้ว่าจะมีเงินมากมาย เราก็ไม่สามารถจะซื้อเวลาเพื่ออยู่กับคนที่รักได้ แต่ถ้าเราสามารถ balance ทั้งสองสิ่งนี้ได้อย่างลงตัว ก็น่าจะพบกับชีวิตที่มีความสุข และไม่รู้สึกเสียใจภายหลัง นี่แหละครับคือเหตุผลที่ช่วงนี้ผมนั้นลงคลิปช้า เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามทั้ง YouTube และ Fanpage เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปเป่ายิงฉุบก่อน สวัสดีครับ